สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เปล่าโดนไล่นะเมื่อเดอะแชบี้ยื่นลาออกเองรอบอร์ดบริหารมักเซตัดสินใจอีกครั้ง เมื่องานนี้แฟนๆผีจะว่ายังไงเมื่อฟุชแมคคาโตสื่อของฝรั่งเศสระบุว่าโรเบโตเดอะแชบี้ที่มีข่าวกับด้านของฝั่งแมนยูตัดสินใจขอลาออกจากมักเซเองทั้งที่บอร์ดบริหารยังอยากจะให้เจ้าตัวนั้นคุมทีมต่อด้วยซ้ำไปโดยโรเบโตเดอะชาบี้ยื่นขอการลาออกเป็นการเทรนเนอร์ของโอลิมปิกมาร์เซตามการรายงานข่าวฟุตบอลแม็กโคโตสื่อของฝรั่งเศสโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือบอกว่าเดอะชาบี้อาจจะโดนปลดหลังจากที่เจ้าตัวนั้นพาทีมตกรอบลีกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยหนึ่งสัญญาณของเรื่องนั้นก็คือการที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มาคุมทีมซ้อมในวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามล่าสุดฟุตแมคคาโต้ระบุว่าเดอะแชบี้นั้นเป็นฝ่ายขอยื่นขอลาออกเองเพื่อที่จะรับผิดชอบกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วผู้บริหารหลายคนของมักเซยังคงหนุนหลังเขาอยู่ด้วยซ้ำไปนะ สื่อเจ้าเดิมเสริมนะว่าเดอะแชบี้เองนั้นรู้สึกนะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ภายในทีมมันย่ำแย่จนไม่สามารถจะทำงานร่วมกันต่อไปได้อีกแล้วโดยปัจจุบันเดอะแชบี้กับผู้บริหารของทีมกำลังหารือกันเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับเงื่อนไขในการออกจากทีมของเขาท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นั่นเองครับ งานนี้นะผมน่าคิดอยู่เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะยื่นลาออกเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทางด้านของทางฝั่งแมนยูนั้นจะเป็นที่หมายต่อไปหรือเปล่าไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่อคีนหวังคาริกคุมทีมถาวรแต่ยันผีต้องการโค้ชที่ดีกว่านี้นะเมื่อรอยคีนเปลี่ยนท่าทีหนุนไมเคิลคาริกรับงานผู้จัดการทีมแมนยูถาวรไปเลยแต่ก็คงยังมีการยืนยันนะว่าทัพปีศาจแดงควรจะหาผู้จัดการทีมที่ดีกว่านี้หน่อยไหมซึ่งอดีตกองกลางระดับตำนานของทีมบอกเลยนะว่าเขาหวังให้แมนยูแต่งตั้งคาริกในระยะยาวและชื่นชมผลงานหลังจากที่คาริกพาทีมชนะทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลอย่างไรก็ตามคีนยังคงเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูก็สามารถจะหากุนซือที่ดีกว่าในครั้งนี้ได้และกล่าวว่าคงจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักหากแต่งตั้งคาริกถาวรในครั้งนี้โดยเขาพูดในพอดแคสต์ Stick to Football ของ The Overlap บอกว่าผมหวังว่าพวกเขาจะให้ตำแหน่งคุมทีมถาวรเนี่ยกับเขานะผมหวังว่าพวกเขาจะให้เขาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งแกรี่เนวิลก็รีบขัดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยคีนอย่าเพิ่งพูดอะไรไปมากกว่านี้เลยนะซึ่งคีนก็ตอบกลับไปว่าผมไม่คิดนะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรอกนะก็ขอให้เขาโชคดีก็แล้วกันผมยืนยันความเห็นเดิมนะผมพูดไปแล้วว่าผมคิดยังไงเขาได้งานนี้แล้วและถ้าเขาได้มันถาวรในช่วงซัมเมอร์ล่ะคุณก็ต้องบอกว่าขอให้โชคดีไม่ใช่หรอแต่การเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวมันต่างจากการเป็นผู้จัดการทีมถาวรที่ต้องลุ้นแชมป์กันอีก 2 3 4 หรือว่า 5 ปีข้างหน้าอย่างสิ้นเชิงคีนได้กล่าวเสริม ผมคิดอยู่นะว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถหาผู้จัดการทีมที่ดีกว่าคาริกได้อย่างแน่นอน แต่เขากำลังทำผลงานที่ดีเลย มันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะแล้วสำหรับเขา และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้งานแมนยู ผลงานแบบนี้มันก็ช่วยเปิดประตูให้เขาได้งานในอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเหมือนกรณีของรุดฟานิโตรอยก็เป็นได้ แต่หากว่าแค่ทำผลงานดีกับแมนยูก็ไม่ได้แปลว่าจะทำได้ดีกับสโมสรอื่นนะเขาดึงฟอร์มผู้เล่นกลับมาได้ก็จริง หลายอย่างเป็นจังหวะที่เข้าทางเขาจริงๆ และเขาก็ฉวยโอกาสในครั้งนี้เอาไว้ได้ดีเป็นอย่างมาก ดังนั้นคีนไม่ได้เปลี่ยนความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับคาริกหรอก แต่ว่าท่าทีของเขาอ่อนลงไปจากเดิม อย่างเห็นได้ชัดเจน เขายังคงเตือนแฟนบอลไม่ให้ตื่นเต้นจนเกินไป โดยบอกว่ามันก็แค่ 2 เกม แมนยูเคยชนะลิเวอร์พูลมาก่อนในฤดูกาลนี้ พวกเขาเคยหาทางชนะเกมมาก่อนแล้วโดยฟอร์มดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ต้องรอดูกันอีกหลายนัด หลายเดือน หรือว่า 1-2 ปี อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไปก็แล้วกัน เกมรุกนั้นดีมากก็จริง แต่พวกเขาก็เสีย 2 ประตูให้กับอาร์เซนอลในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้คลีนนะครับผมประมาณ 70-30 ก็แล้วกัน มีใจให้กับคาริก แล้วก็ให้ทางด้านของฝั่งทาง จิมแรดคลิฟนะฮะแต่งตั้งทางด้านของคาริกเป็นกุนซือถาวรไปเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นัก แม็คโทมิเนย์ไม่แปลกใจเมื่อคาริกพาผีแดงทำผลงานได้ดี เมื่อสกอตต์แม็คโทมิเนย์กองกลางของนาโปลียอมรับนะว่าเขารู้สึกดีและก็ยินดีที่ได้เห็นไมเคิลคาริกก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูและก็ไม่แปลกใจที่เขาพาทีมปีศาจแดงทำผลงานได้ดีขนาดนี้ โดยสกอตต์แม็คโทมิเนย์เคยค้าแข่งกับแมนยูมาแล้วในช่วงที่ไมเคิลคาริกนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชในครั้งแรก โดยที่โจเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมของปีศาจแดงในครั้งนั้น ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นาโปลีมีโปรแกรมพบกับเชลซีในคืนวันพุธที่ 18 มกราคม ทางสกอตก็ได้บอกว่าผมไม่แปลกใจเลยนะที่เห็นไมเคิลคาริกเป็นกุนซือ ผมขออวยพรให้เขาโชคดีโดยผลการแข่งขัน2นัดแรกที่ไมเคิลคาริกคุมทีมเอาชนะแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลได้นั้น นอกจากจะออกมาดีมาก หวังว่าพวกเขาจะรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป นอกจากนี้สกอตต์แม็คโทมิเนย์ยังได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทางด้านของเบรียมโบรซิเนียผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีด้วย โดยกล่าวบอกว่าโบรซิเนียน่ะเหรอเขามีไอเดียฟุตบอลเยอะมากเลยนะ แต่เราขอโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องทำดีกว่า อย่างไรก็ตามผมคิดว่ามันจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และก็เป็นเกมที่ดี พวกเราเองนั้นกำลังทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้ เพื่อจะฟื้นตัวให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราคือมืออาชีพ เราทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ และเราหวังว่าจะได้ลงเล่นในเกมที่ยอดเยี่ยมในบรรยากาศที่สุดยอดในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ ก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นัก เมื่อแม็คโทมิเนย์ได้รู้ข่าวของไมเคิลคาริก เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจะดีแตกหรือไม่แมนยูกับความเปลี่ยนแปลงจากน้ำมือของไมเคิลคาริกนะ เรียกว่างานนี้นะผมทางด้านของความเปลี่ยนแปลงที่มีผู้จิตศรัทธาในทัพปีศาจแดงพอจะมองเห็นจากแมนยูหลังจากที่ไมเคิลคาริกนั้นคุมทีมแบบชั่วคราวไปแล้วมากถึง2นัด โดยนักเตะพันศูนย์เล่นอย่างมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นชัดเจนแถมยังมีความเป็นกันเองกับผู้จัดการทีมมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องอยู่ในกรอบเดิมๆหรือว่าตึงเกินไปมากมายนักเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่แมนยูทำประตูได้หลายคนคงจะได้เห็นจังหวะที่กาเซเมโร่วิ่งไปกระโดดขี่หลังเจ้านายตนเองอย่างไมเคิลคาริกเฉยเลย โดยภาพนี้คงจะไม่เกิดมีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้ากุนซือปีศาจแดงคือโรเบนอาโมริม เอริกเชนฮาก โจเซ่ มูรินโญ่หรือว่าหลุยส์ฟันเก่าซึ่งเกมรับของแมนยูเหนียวแน่นขึ้นและก็ไม่แสดงความผิดพลาดออกมาอย่างน่าโมโหจุดอ่อนของพวกเขาก็คือเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายและก็เสียตื้อๆแบบที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเป็นประจำแต่2เกมที่ผ่านมาเมื่อตั้งใจเล่นเกมรับให้ดีนักเตะดูมีสมาธิขึ้นและมีวินัยมากยิ่งขึ้นไม่ยืนเหม่อจ้องแล้วก็เอ๋อแดกเหมือนอย่างที่เคยเป็นผู้เล่นมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่าเดิม100 เท่านะฮะต้องย้อนกลับไปในเกมล่าสุดที่ก่อนจะถูกอาร์เซนอลยิงขึ้นนำ1-0 พวกเขายังตั้งหลักกันไม่ได้ด้วยซ้ำไปกระทั่งเสียประตูนั่นแหละครับถึงเดินขึ้นไปบีบสูงและกล้าเล่นเกมรุกกันมากขึ้นจนสามารถทำประตูตามตีเสมอสำเร็จในครั้งนี้ตอนถูกตามตีเสมอเป็น 2-2 เช่นกันที่สามารถตั้งสติกลับมาอย่างรวดเร็วได้ผิดกับเมื่อก่อนที่เวลาเสียประตูผู้เล่นในเครื่องแบบปีศาจแดงมักจะออกอาการสติแตกจนนำมาซึ่งความปั่นป่วนและก็ชวนเซประหนึ่งเมาหมัดจนออกอ่าวทะเลเลยทีเดียวในครั้งนี้ โดยกอบบี้ไมนูเองก็เหมือนกับว่ากลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งซึ่งตอนบริเวณอาโมริมคุมทีมไอ้หนูสิงห์นักเตะผู้นี้ก็แทบจะหมดอนาคตแล้วและขอย้ายรวมถึงน่าจะอดไปฟุตบอลโลกปี 2026 ด้วยกับทีมชาติอังกฤษเพราะว่าโอกาสลงน้อยแต่พอได้กลับมาลงเป็นตัวจริงกันอีกครั้งตำแหน่งผู้เล่นเบอร์ 8 ของในระบบ 4-2-3-1 ก็ช่วยให้เกิดความสมดุลในแดนกลางมากยิ่งขึ้นทันทีเนื่องจากว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นง่ายๆจ่ายบอลสั้นตามช่องที่แม่นยำและก็เอาตัวรอดเก่งในพื้นที่แคบจนพ่อเองก็ไม่เข้าใจตุ้มว่าทำไมบริเวณถึงเอาเขาไปแช่ไว้ในโหลยาดองตราลิงถือลูกท้อเสียตั้งนานนอกจากนี้แล้วยังทำให้เห็นอีกนะว่าแพทริกเดอร์กูกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะเปล่งปลั่งที่สุดตำแหน่งไหนการรู้จักตัวตนของลูกทีมและการเลือกใช้ให้เหมาะสมตามความถนัดนั้นคือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมสันเมาส์กับเบนจามินเชสโกอาจจะยังคงไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีมก็ตามโดยการปรับสูตรกลับมาเล่น 4-2-3-1 เจ้าของสมญาเสียหนูจึงต้องดิ้นรนอย่างหนักเพราะว่ากลายเป็นตัวเลือกอันดับรองทั้งในตำแหน่งหน้าซ้ายและก็หน้าต่ำเช่นเดียวกับหัวหอกตัวเป้าอย่างบิ๊กเบนที่ไม่ได้ลงตัวจริงมาแล้ว2เกมติดต่อกันหลังจากที่มีคู่แข่งตำแหน่งเดียวกันมากถึง2คนอย่างไบรอัน เอเมโมและก็มาเทอุช คุนยาอย่างไรก็ตามนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเบื้องต้นแล้ว2นัดเท่านั้นแต่ส่วนที่เหลือจะเป็นอย่างไรจะดีแตกหรือไม่นั้นต้องรอติดตามตอนต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ